วันนี้มีอะไรบ้างเหรอจ๊ะ
มีทองหยิบ ทองหยอด แล้วก็ฝอยทองจ้ะ
โอ้ย หลายทองจัง นี่ก็ทองนะจ๊ะ พี่ชื่อสังทอง ชารอยเราจะดองกันยังไงก็ไม่รู้
นั่นไงพี่หนู ชื่อพี่สังทอง รูปหล่อคารมดี มี hobby เป็นการจีบสาว
แล้วขนมพวกนี้หวานมากไหมจ๊ะ
หวานสิจ๊ะ
รอยน้ำหมากของเจ้ามันเย้ายวนใจข้ายิ่งนัก แค่เห็นรอยยิ้มของเจ้าข้าก็อิ่มไปถึงหัวใจแล้วละจ้ะ
พี่อิ่ม ข้าอิ่มยิ่งกว่าอีกนะจ๊ะ คนอะไร หล่อล้อหล่อ จมูกก็สันเป็นคม เส้นผมก็ดำจับใจ จงกระเบนก็มีสไตล์ คนอะไรหล่อดูดีไปหมดเลยจ้ะ
มีแฟนหรือยังล่ะจ๊ะ ขอไอจีได้ไหม
เฮ้ยขโมยเหรอวะ
นั่นไง ว่าแล้วว่าซวยแน่
นี่รู้จักกันเหรอจ๊ะ
ไม่รู้จักจ้ะ
เอ้าก็มาด้วยกันน่ะ
ถึงจะรู้จักแต่พี่ก็รักแต่เธอนะจ๊ะ
โอ้ย